เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลค่ะจากเพจ Facebook อ้อยน้ำตาล กระทรวงอุตสาหกรรมลุยแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างต่อเนื่องนะคะ พร้อมหนุนมาตรการส่งเสริมตัดอ้อยสด ตั้งเป้าฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก อ้อยไฟไหม้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมมาตรการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างต่อเนื่องนะคะ พร้อมหนุนมาตรการส่งเสริมตัดอ้อยสดสำหรับในฤดูการผลิตปี หกห้าทับหกหก ให้มีปริมาณอ้อยไฟไหม้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด สนองนโยบายรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ซึ่งล่าสุดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้เปิดเผยหลังเป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมใหญ่สมาคมเพื่อเกษตรกรภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมได้ดำเนินโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กรอบวงเงินช่วยเหลือนะคะ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท โดยณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ได้จ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย เป็นเงิน แปดพันหนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาทนะคะ โดยการช่วยเหลือเพื่อช่วยลดต้นทุนการตัดอ้อยสดในครั้งนี้ จะเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดส่งโรงงานมากขึ้น รวมทั้งตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหามลพิษลดฝุ่น พี เอ็ม นะคะ รวมทั้งตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยจะพยายามผลักดันมาตรการขอรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ ตามโครงการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นเดียวกับฤดูการผลิตปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งนอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมยังได้ดำเนินโครงการชดเชยดอกเบี้ย ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำ และซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปี หกห้า ถึง หกเจ็ด นะคะ วงเงินให้กู้ปีละ สองพัน ล้านบาทระยะเวลา สาม ปี รวมเป็นเงิน หกพัน ล้านบาท มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการน้ำในไร่อ้อย การจัดซื้อ จัดซื้อรถตัดอ้อย รถคีบอ้อย รถแทรกเตอร์ รถบรรทุกอ้อย และเครื่องจักรกลการเกษตรอื่นๆ เพื่อใช้ในไร่อ้อยนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี หกห้าทับหกหก นะคะ คาดการณ์ว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะได้ราคาอ้อยขั้นต้นในระดับที่ไม่ต่ำกว่าตันละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยราคาน้ำตาลตลาดโลกด้วย หากราคาหากราคาอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ต่อเหรียญสหรัฐนะคะ ทำให้มั่นใจว่าราคาอ้อยขั้นต้นในปีนี้จะมีจะมีราคาสูงกว่าตันละ หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้อัปเดตให้เราได้รับทราบนะคะ ล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมลุยแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างต่อเนื่อง พร้อมหนุนมาตรการส่งเสริมตัดอ้อยสดตั้งเป้าฤดูการผลิตปี หกห้าทับหกหก อ้อยไฟไหม้ต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ